ครม.คุยเรื่องMent
แค่นี้
แค่นี้ดิ
เลยเอาแล้วใช่ไหม
เอา Content หลักเรา
เอาเลย เปิดตัว
เย้คุณหมอสุนัขคุณหมอสุนัขคุณหมอสุนัข คุณหมอหนวดหลุดเย้สวัสดีแฟนๆของคุณหมอสุนัขทุกคนด้วยวันนี้เจอกันกับคุณหมอสุนัขในครม.คุยเรื่องMentของช่องอีเจ๊ดำเย้ เอาเร็วไวๆเข้ามาเลยมาเลยโปรดิวเซอร์แป้งจะถามแล้วคุณหมอเชิญเลย
คอมเมนต์แรกตอนกลางคืนผ้าห่มด้านยาวมันหายไปไหนแล้วครับหาไม่เคยเจอเลย
เย้คุณหมอก็หาไม่เจอเหมือนกันของคุณหมอตอนนี้ โอ้ย ถ้ากูทำขนาดนี้พวกมึงยังไม่กดไลค์กดแชร์กูจะตามไปที่บ้านพวกมึงเย้ อะไรนะคำถามว่าอะไรนะ
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม ด้านสั้นด้านยาวด้านยาวหาย
อ๋อคือหมุนอันนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ผ้าห่มปัญหาคือมึงนอนดิ้นเข้าใจไหมมึงนอนดิ้นมึงนอนดิ้น
เออ
เย้
เราอย่างดิ้นเลย
คอมเมนต์ต่อไปทำไมชุดขาวดำที่ใส่ไปงานศพถึงเรียกว่าไว้อะไรล่ะครับทั้งที่จริงมันมี black อะไรด้วยหรือเปล่า
Yeah you're right เพราะว่าจริงๆแล้วไม่บ้าหรือไง ไว้อะไรหมายถึงว่าเสียใจกับเขาไม่ใช่ไว้สีขาวอย่างนั้น
อ๋อ
เข้าใจไหมเนี่ยแต่อย่างคุณหมอเนี่ยไปไหนก็ได้มีแต่คนมองคุณหมอทั้งนั้นเลย
อันนี้เรียกว่า black อะไรวะ
อันนี้คือแต่งอะไรเย้
คอมเมนต์ต่อไปทำไมนักบอลต้องเซ็นสัญญาด้วยไม่มีเงินสดซื้อหรอ
เออตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่นักบอลหรือทีมปัญหาอยู่ที่คนถามเย้เขาก็ใช้เงินเป็น100 ล้านมึงจะร้อยล้านมาวางกองบนโต๊ะหรือไงจะหาโต๊ะที่ไหนมาวางเงินได้100 ล้านก็ผ่าเซ่ติงต้องเลยเอาปนจันดูด้วยเย้
อาจารย์อยู่นิ่งๆได้ไหมไม่ช็อตชิบหายเลย
อ๋อไม่ช็อตเข้าจา ไม่ช็อตเข้าหมอใช่ไหม
เออ
อ่ะหมอดึงไว้ให้
คอมเมนต์ต่อไปทำไมห้องพระถึงดูน่ากลัวแล้วน่าจะมีผีมากกว่าความปลอดภัยครับ
เออเราไม่ได้ตั้งเขาไว้ให้แบบ ปกป้องเราเหรอ
เย้คุณหมอก็ไม่แน่ใจเพราะคุณหมอเข้าวัดไม่ได้คุณหมอร้อน ห้องพระที่บ้านคุณหมอก็ไม่มีเพราะคุณหมอร้อนเหมือนกันเย้
อ๋อร้อนเพราะว่าเรากลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้
ไม่ได้เปิดแอร์เย้
แต่ตอนนี้ร้อนแหละ
มากเลย
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณอาชาวิทย์คนที่ชื่อฟุกพ่อแม่เขาตั้งใจไหม
เย้ ดูอย่างคุณหมอคุณหมอยังชื่อสุนัขได้เลยเพราะฉะนั้นน้องฟุกไม่ฟุกคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเต็มที่แล้วออกมาชื่อฟลุกนี่หมายถึงว่า ไม่แน่พ่อแม่อาจจะไม่ตั้งใจก็ได้นะยาวกะว่าไม่มีอ่ะเสือกมีอย่างเงี้ยก็เลยดีแล้วชื่อไอ้ฟุก
เอา
เราย้อนแย้งอ่ะ
ใช่ดิร้อนนะคิดอะไรไม่ค่อยออก
แล้วตอนวิวตอนแรกบอก
และดีดตลอดเลยนะ
เจ๊ตอบยาวๆแล้วคำถามน้อยอ่ะชิบหายอะไรเงี้ย ไปกี่ข้อแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเอาสั้นๆได้แล้วขนาดนี้แล้ว
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณลิโยมาเขาบอกว่าถ้านอนไม่หลับให้นับแก่ 1,000 ตัวผมนับไปได้400เริ่มง่วงเลยไปชงกาแฟมากินครับนับถึงพันแล้วไม่เห็นง่วงเลย
นะ
ก็ยังไม่เสร็จ
ซิบื้อ
โอ้
ก็นับไปถึงครึ่งทางแล้วก็นอนได้แล้วจะตื่นมาชงกาแฟทำตุ๋ยได้แล้ว
อ๋อ ก็มันยังไม่เสร็จอ่ะ
ไม่ได้ อ้าวหนวดคุณหมอ
เพิ่งเห็นเหรอ
นั่นแหละเย้าเพราะนั้นก็นอนไปซะนะทุกวันนี้คุณหมอแนะนำอันนี้เลยไอ้เมลาโทนินน่ะรสสตรอเบอรี่ซื้อใน Shopee ได้อร่อยมากกินวันละเม็ดหลับสบายคุณหมอกินไป3เม็ดเนี่ยเพิ่งตื่นวันนี้มาสายเนี่ย
ไม่เกี่ยว
เอาเลยไม่เกี่ยวเหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยว
เย้า
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณพงพีระรายการชิงโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านถ้าผมอยู่คอนโดจะไปลุ้นด้วยได้ไหม
ผู้ชมทางคอนโดไม่มี
ว่ะก็น่าคิดนะพูดถึงนะ
อ้าวไม่เป็นคุณหมอแล้วเหรอ เหนื่อย
เย้า ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าทางบ้านหมายถึงว่าที่ไม่ได้อยู่ที่โครงการไม่ได้อยู่ที่รายการเขาอะได้หมดจะอยู่แฟลตห้องเช่าอะไรได้หมดเลยทุกอย่างเลยหรือไม่มีบ้านก็ได้เหมือนกันถ้าส่งไปได้อย่าไปคิดอย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวคอนโดกับแฟลตกับอพาร์ตเมนต์เข้าใจใช่ไหมเพราะคนเรามันก็มีที่อยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้าน
ไปข้อต่อไปเลย
เป็นห้องเช่า
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เย้า
พูดยาวคอมเมนต์ต่อไปใครเป็นคนคิดค้นการตื่นเช้าครับอยากโทรไปด่า
เจ๊ถามเองปะเนี่ย
ล่าสุดมีไงคนหนึ่งที่เขาบอกเขาวันนี้ขอโทษด้วยตื่นสายตื่นตี 4:15 นาทีไอ้ควรหน้าเหลือเกินแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเหรอตื่นเช้าเหรอวิ่งเก่งเหรอ
นี่เจ๊ตื่นเช้ากว่าอีกนะ
ใช่บอกเข้าไปเกมบอกเข้าไป
นี่เรานัดกันบ่ายสามเจ๊ก็ตื่นบ่ายสาม
บอกเข้าไป ถูกต้องบอกเข้าไป
เนี่ยตื่นเร็วกว่าอาจารย์ชาติชาติอาจารย์ชาติชาติ4อันนี้3
My name is Chacha Clap clap ชัดชัดชัด
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณ user 1ช่วยบอกวิธีเก็บเสื้อกันฝนให้เหมือนเดิมหน่อยครับแกะมาใช้แล้วเก็บให้เหมือนเดิมไม่ได้
เสื้อกันฝนผ้าคลุมรถถุงก๊อบแก๊ปถุงขยะแม่งคือสปีชีส์เดียวกันคือเมื่อใดก็ตามที่ดึงออกมาจากที่มันเก็บอยู่อ่ะมันจะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมได้เลยเหมือนวิกคุณหมอนี่แหละ ออกมาแล้วใส่เข้าไปไม่มีทางเหมือนเดิมเลยเย้
คอมเมนต์ต่อไปการดื่มเหล้าไม่ดีต่อตับมีวิธีบอกให้ตับสู้ๆไหมคะ
แล้วทุกวันนี้เราพูดกับตับเรายังไง
ไม่เคยพูดเลยเพราะว่าตับเองก็เรียกร้อง
อ๋อ
อ๋อตับ
ที่ออกไปที่กินทุกวันนี้ที่เวลายกรายการนั้นยกรายการนี้ตับเรียกร้องเท่านั้นแหละแล้วก็ทำตามใจมัน
จะนอนเร็วแล้วแต่ตับมันดิ้นแบบ
ใช่ใช่ใช่แต่บอกขอหน่อยขอหน่อย ก็เลยจัดให้มันไปแล้วทีนี้มันไม่ได้เมาเมาที่กูดีแหละจริงๆไม่ได้ติดเหล้านะบอกแก้ข่าวตัวนี้หลายคนเข้าใจว่าเจ๊กินทุกวันกินประจำนี้ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือกินแค่2วัน
อ๋อก็คือแบบ2 วันเดือนหนึ่ง2 วันปีหนึ่ง
วันคู่วันขี้แค่นั้นแหละ
อ่า
เย้า
เขาเรียกทุกวัน
เอาเลยเอาดีไงงานจะได้น้อยๆ
เหรอ
ถามไปดูของตาดำ3ตัว <laughs> ไว้ตรงไหน
ตื่นมารอ บางที
มึงขอบตาดำมา3คนใช่ไหมกูนี่ดำไปยันพุงแก้มแล้วตอนนี้กับพุงแก้มนี่มาดูนี่
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณนัทฝากบอกคนที่ทำโทรศัพท์หายเมื่อวานนะคะว่าหยุดโทรเข้ามือถือเครื่องใหม่ผมได้แล้ว
ชื่ออะไรนะ
นัด
คุณนัทเย้าโจร ตำรวจไอ้นัทเป็นโจรโทรศัพท์เขาก็ไปคืนเขาอย่างนี้ได้ไงนะเกลียด
คอมเมนต์ต่อไปแฟนลูกสาวอายุเยอะกว่าเราควรเรียกเขาว่าอะไรดีครับ
แฟนลูกสาวอายุเยอะฮะ
ลูกเขยไงลูกเขยอายุเยอะกว่า
คุณพ่อเขย
พ่อเขยก็ต้องเป็นพ่อเขย
ก็อายุ มากกว่าเราคุณ หลานเขยน้องเมียเพื่อนป้า
เอางงไว้ก่อนช่างเป็นความถูกต้อง
ถูกต้องมึงคิดว่ามันจะไปถูกไหมล่ะ
มึง
วิธีนี้ดีมึงแล้วกันง่ายๆเอา
ก็ไหนๆก็เป็นลูกอยู่แล้ว สัตว์ก็ยังเป็นลูก
มึงมาได้ลูกสาวกูเหรอมึงใช้มึงแล้วกัน
คอมเมนต์สุดท้าย
โอ้ดีใจมากเลย
วันๆนกพิราบมันทำอะไรบ้างไหมนอกจากวิ่งตัดหน้ารถ
เราวิ่งด้วยนะ
วิ่งไม่บิน
วิ่ง
ส่งจดหมายสมัยก่อนไง
อ๋อ
นกพิราบแล้วช่วงหลังมาเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมาเป็นโชว์กายกรรมให้เพื่อนๆนกพิราบดูแล้วก็จะมีแบบบางตัวเดินข้ามถนนตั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 นดูนะดูนะโชว์นี้ปุ๊บปุ๊บรถจะวิ่งมาอย่างเร็วมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วนกพิราบเพื่อนๆก็ปุ๊บ ใช่เก็บบัตร
อ๋อแต่หลังๆตบแล้วไม่มีคนรับนะ
แล้วเราบอกเย้แผลดไอ้พวกคนดูก็บินหายไปหมด เฮ้ยใครมา เร็ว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 ใครมาเย้าหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมขอบคุณแฟนๆคลับซูเปอร์ด็อกทุกคนด้วยนะกับคุณหมอสุนัขนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยพรบ5ช่องทางด้านหน้าและ LINE แอดของเรา @Jdumofficial ฝากไว้ด้วยแล้วกันเย้าวันนี้คุณหมอไปก่อนนะมีคนมาแล้วคุณหมออายเขา